เอาแล้วครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผมอยู่กับผมเกสมาร์ ห้องลกมาสเตอร์นะผมหยอกหยอกหยอกอยู่กับผมมาสเตอร์สตูดิโอเอ้ยไม่ใช่ อยู่กับผมในหน้ากากตองตองเอ้ยใช่แล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็อยู่กับห้องรกสตูดิโอนั่นแหละนะครับผม ก็ห้องก็อาจจะรกนิดนึงนะครับก็ไม่ได้จัดนะครับผม โอเคนะครับก็นะครับผมขอพูดอนุญาตพูดเสียงดังนิดนึง นี่ก็ต้มมาม่ากินมาม่าทั้งปีนะครับไม่มีอะไร ที่เราจะไม่ได้กิน ก็ในวันนี้นะครับ ก็ ทุกคนช่วยคิดหน่อยดิเอ้ย ขออภัยครับทุกคนช่วยคิดหน่อยสิครับว่าผมต้องทำยังไงดีนะ คือผม ช่วงทำการบ้านผมก็วาดรูปเล่นบ้างอะไรบ้าง นะครับอาจจะมีห้องรกอย่างที่ทุกคนเห็น แต่สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยคือเนี่ย นี่เลยนะครับผม คือผมไม่รู้ว่าทำยังไงดีนะครับตอนนี้ก็มีคนวาดรูปให้เป็นลาย โลโก้ของผมนะฮะ ซึ่งถ้าเป็น ถ่ายจากคอมจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าต้อง ดูกันไปก่อนนะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ส่วนอันนี้ครับส่วนอันนี้ เมื่อกี้ผมคิดนานหน่อย ก็จะเป็นเกี่ยวกับปกนะฮะ อาจจะตรงเป๊ะนิดนึงนะหรือเอามันออก ตอนนี้ผมกำลังฝึกในการทำโลโก้อยู่นะครับ อาจจะไม่ได้ใช้คอมนะครับเพราะว่าคอม ทำยากนั่นแหละมันทำยากนะครับ ก็ช่างมันละกันนะครับถึงมันจะทำยากผมก็ ไม่เป็นไร ทำนี้เนี่ยถือว่าเป็น basic เลยละกันเพราะว่าช่องผมมันไม่ได้ดังอะไรมากมายแค่200 sub ตอนนี้ก็253 sub ใช่ นะครับ253 sub ตอนนี้ก็อยากให้ถึง3ล้าน เอ้ยไม่ใช่ดิถึง300 sub ถึง 1000 sub ไปเลยนะครับแต่ว่า มันก็ขึ้นอยู่กับทุกคนนั่นแหละนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อดีนะครับเรื่องกับปกเนี่ยก็คือ ก็ขอคำชี้แนะจากท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็ทุกๆคนนะครับผม ช่วย ให้ผมคิดช่วยคิดหน่อยครับว่าผมต้อง ทำปกอย่างอะไร อย่างไรดีครับผม เมื่อกี้ติดขัดนิดหน่อยนะครับผม ต้องทำยังไงดีนะแล้วก็ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ก็ ขอบคุณที่มาดูคลิปนี้แล้วกันคือคลิปนี้ไม่มีสาระหรอกแต่ว่า ผมมาพูดถึงเกี่ยวกับ ปกนี่แหละแค่นี้ ตอนนี้ก็ถ่ายไป2รูปแล้วนะครับแล้วก็จะมีรูปใหม่ลงไปเรื่อยๆแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะโพสต์ลง Facebook เพจ Facebook แล้วกันเดี๋ยวจะ อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับตอนนี้ก็สับสนนิดหน่อย โอเคขอบคุณที่ติดตามกันแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะครับผมแล้วก็จะมีทำการโปรโมทให้นะกันนะครับผม แล้วก็จะมีต่างๆนานานะครับที่จะเป็น นั่นแหละครับผมก็ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกันด้วยนะครับ ส่วน ขอ พูดดี ส่วนวันที่ 24 25 นะผมก็จะเป็นคลิป ข้อสอบ ซึ่งผมก็ต้องไปโรงเรียนเก่าเก่ามากๆเลยนะครับ นั่นแหละ อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่ผมบางช่วงบางตอน บางช่วงบางตอนที่ผมอาจจะถ่ายให้ดูบ้าง แค่บางตอนนะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายหมดเพราะว่า memory ก็เต็มอะไรก็เต็มอะไรก็เต็มนู่นนี่นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะครับ สมองก็เต็ม ตอนนี้สมองยังไม่ตันนะ แต่มันเต็มกับการศึกษา เนี่ย แนวคือผมเขียนแต่รายงานตลอด ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ โอเค ไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ใครที่ชอบกดไลค์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผม สำหรับใครที่เพิ่งมาใหม่ก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เปิดหน้าอีกแล้วนะครับ เพราะว่า ไม่เชิงว่าเปิดหน้าดิ ไม่ได้ออกมาหน้ากล้องนะ ผมอาจจะถ่ายไปเรื่อยๆ ถ่ายมุมนี้ไปเรื่อยๆ ไม่ได้ถ่ายตัวผมอีกแล้วนะครับผม ก็คง เอาสัก ถ้าทุกคนอยากเห็นหน้า ก็คงมีแหละ แต่ว่าคงไม่ได้เปิดหน้า แต่ผมก็จะทำ challenge ไม่เปิดหน้าตลอดนะผม เพราะว่าช่องผมก็เกี่ยวกับ ช่องปิดหน้าอยู่แล้ว ปิดหน้าปิดตาปิดทุกอย่างปิดโซเชียล จริงๆก็ไม่ได้ปิดโซเชียลนะ ผมแค่พูดไปงั้นแหละ นะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากมายหรอก ไร้สาระพอแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมาที่มากดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เดี๋ยวรอ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวชื่อช่อง มันมีแต่ช่องเกม ผมไม่รู้จะเอาอะไรดีนะครับผมก็ นั่นแหละ ชื่อช่องไม่ตรงกับคลิป ก็ประมาณนั้นบ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผม และเจอกัน